สวัสดีค่ะ ช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จน เฮงเฮงปังปังรวยรวย คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ จับกิจการการงานอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะเนาะก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะที่เข้า มาดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ก็ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็มาเล่าเรื่องสงกรานต์กันเนาะวันนี้ก็มาเลิฟเจเจหรือว่าช่องยูมารุมฮักนะยูเนี่ยไม่ได้ไปดูข่าวสารอะไรเลยเกี่ยวกับดราม่าเกี่ยวกับอะไรของลุงพลนะคะหรือหรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นยูทูบเบอร์สายลุงป้านี่แหละค่ะคือ My Love เจเจยังไม่ได้เข้าไปดูใครเลยนะคะวันนี้คือปล่อยวางค่ะนะคะ My Love เจเจไปไปหาดูข่าวที่ทำให้ตัวเองมีความสุขค่ะไปหาดูข่าวเกี่ยวกับที่จำปาดงทำอะไรให้ให้ให้ดูแล้วมันมีความสุขนะคะเนาะก็อยากให้ชีวิตตัวเองมีความสุขนะคะก็เลย ออกไปหาดูหาอะไรที่มันทำให้เราจิตใจดีอารมณ์ดีแล้วก็ คิดทางบวกนะคะนะคะ ก็ดีใจกับทุกคนนะคะเพราะว่าวันนี้ โอ้ที่เมืองไทยเรานะคะทุกทุกที่เลยค่ะ My Love เจเจไปดู ดูตามที่เขาคนคนฝรั่งเขาไปเที่ยวแล้วเขาก็ถ่ายคลิปลง YouTube เขาโอ้โหเยอะแยะมากเลยค่ะมีคนมาติดตามคนคอมเมนต์มากมายเลยนะคะมีความสุขแล้วเขาก็เล่นสงกรานต์อย่างมีความสุขนะคะก็ฝากคนไทยเราแล้วกันเนาะนะคะทำอะไรก็อย่าเอาเปรียบเขาเนาะ ค่าโดยสารอะไรก็แล้วแต่ที่เขาโดยสาร ในการท่องเที่ยวของเราเราก็คิดให้มันตามราคาของเรานะคะถ้าเอาเปรียบมากๆเนี่ย มันจะเป็นการว่า เขาจะไม่อยากมาเที่ยวประเทศเรานะคะก็คืออยากให้เราซื่อสัตย์กับหน้าที่การงานที่เราทำนะคะอย่าลืมว่าถ้าเราโกงราคาเขาเนี่ย เขาย่อมรู้เขารู้ทีหลังเนี่ยมันจะเสียความรู้สึกว่าเขาจะไม่อยากมาเที่ยวประเทศไทยอีกเลยเราอยากจะเป็นเจ้าภาพที่ดีหรืออยากจะเป็นเจ้าภาพที่ไม่ดีล่ะคะเราอยากจะชวนคนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะๆเพื่อให้มีมีรายได้เกิดขึ้นมากมายหรือเปล่าล่ะหรือละหรือว่าอยากจะกินครั้งเดียวแล้วหายไปหมดเลยนะคะก็คือถ้าเรามีความซื่อสัตย์นะคะ ซื่อสัตย์แล้วเนี่ยเราไม่คดไม่โกงหรือว่าไม่เอาเปรียบผู้อื่นน่ะคนที่เขามาเข้ามาเที่ยวเข้ามา ท่องเที่ยวในเมืองไทยเราเนี่ยเขาก็จะได้เห็นว่าเออเราซื่อสัตย์เขาก็อยากมามาครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ต้องตามมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ใช่ว่ามาครั้งหนึ่งแล้วเจอแบบนี้ใครเขาจะอยากมาประเทศเราอีกล่ะคะถ้าอยากให้ประเทศเราพัฒนาแล้วก็ร่วมกัน ให้ เศรษฐกิจเราดีขึ้นนะคะเราต้องซื่อสัตย์ไม่คดไม่โกงใครหรือไม่เอาเปรียบผู้อื่นเขานะคะ ยิ่งวันนี้ขนาดคนไทยด้วยกันนะคะไปดูข่าว คนไทยด้วยกันยังโกงราคาได้ขนาดนั้นนะคะ แล้วทำไมล่ะนะคะ ถึงทำเพราะว่า คิดคิดว่ายังไงความโลภหรือเปล่านะคะ เราอย่าโลภค่ะ เราต้องรู้ว่าวันนี้เราเราทำทุกๆวันแล้วทำไปเรื่อยๆแล้วเราได้เยอะเองค่ะ ถ้าเราไม่ขี้เกียจนะแต่ถ้าเราจะกินครั้งเดียว กินมูมาม กินครั้งเดียวเนี่ย ไม่มีใครเข้ามาเที่ยวเมืองไทยอีกนะคะ เพราะว่าเขามาเห็นแล้วเห็นไหม My Love เจเจหรือว่าช่องยูมารุมฮักนะUเคยไปดูฝรั่งคนหนึ่งนะเวลาไปถ่ายทำพูดของเมืองไทยแบบเสียหายหมดเลยนะคะ ทั้งที่คนไทย เจ็ดเจ็ดสิบล้านคนน่ะ จะเสียอยู่ไม่กี่คน แต่เขาพูดแล้วเขาหมายถึงรวมเมืองไทยหมดเลยนะคะ ว่าเมืองไทยขี้โกงอย่างง้นขี้โกงอย่างนี้ หาว่าเมืองไทยโกงราคา แม้แต่น้ำที่จะซื้อกิน ยังบอกว่าเขาโกงราคาเราไหมเนี่ย แก้วเนี้ยเก้าสิบห้าบาทเนี่ยเขาโกงราคาเราไหม เห็นเราเป็นฝรั่ง เขาซื้อกันราคานี้หรือเปล่า ขายให้คนไทยอีกราคาหนึ่งไหม เห็นไหม เขาเอามาพูดลง YouTube นะคะ ลง YouTube ให้คนประเทศนอกที่เขาอาศัยอยู่ หรือคนที่ฟังภาษาเขารู้เรื่องน่ะ อธิบายว่าเมืองไทยไม่ดียังไงนะคะ อันนี้อย่าทำเลยค่ะ อย่าทำให้ ฝรั่งหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วเห็นเป็นแบบนั้น เขาจะไปพูดต่อๆกัน แล้วใครจะอยากมาเที่ยวเมืองไทยล่ะคะ ในเมื่อเราเป็นเจ้าภาพที่ไม่ดีนะคะ หากเราอยากให้เศรษฐกิจบ้านเมืองของเรามันดี เราต้องซื่อสัตย์ค่ะ ซื่อสัตย์กับการทำมาหากินของเรา ซื่อสัตย์กับคนที่เขามาท่องเที่ยวในเมืองไทยนี้ล่ะค่ะ อย่าไปโกงราคาเขา อย่าไปอัพอะไรที่มันขึ้นสูงเกินราคานะคะ เพราะฝรั่งสมัยนี้เขาไม่ได้โง่ค่ะ เขาไม่ได้โง่ว่าเราจะต้อง ราคานี้ราคานี้เขา ศึกษามาก่อนก่อนที่เขาจะไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ เขาศึกษาเลยว่า ราคาแต่ละอย่างที่เขาจะกินแต่ละอย่างที่เขาจะใช้ค่าโดยสารอะไรประมาณนี้ เขาบอกต่อกันค่ะ เขาบอกต่อเพื่อนๆเพื่อนๆบอกต่อกัน ตรงนี้ไปเท่านี้ราคานี้นะ ตรงนี้ไปเท่านี้ราคานี้นะ เขารู้หมดนะคะ ว่าเมืองไทยในการที่ไปเที่ยวเนี่ยราคาเท่านั้นเท่านี้นะคะ ค่ารถจากตรงนี้ไปตรงนั้นจะราคาเท่าไหร่ เนี่ยเขารู้หมดนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ อยู่ที่ว่าบางคนเขาจะพูดไหม เท่านั้นแหละค่ะ แต่ที่เขารักเขาชอบเมืองไทย เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองยิ้มสยามค่ะ ต่างคนต่างมีน้ำใจสำหรับคนที่มันมีไม่กี่คนแหละที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่นเขานะคะ ก็อยากให้เราทุกคนนะคะ เป็นเจ้าภาพที่ดีเนาะนะคะ อย่าอย่าทำอะไรที่มัน เกินเกินไปนะคะเนาะฝรั่งเขารู้คนที่เขามาเที่ยว หรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย คนที่อยู่ประเทศอื่นนะเขามาเที่ยวเมืองไทยเขารู้ค่ะเขาศึกษาก่อนก่อนที่จะเข้าเมืองไทยด้วยซ้ำนะคะ ก็อยากฝากคนไทยทุกๆคนเนาะนะคะ เราต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีเพื่อจะดึงเม็ดเงินของคนต่างชาติเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่ที่เดินทางมาเที่ยวในไทยนะคะ ดึงเม็ดเงินเข้ามา อย่างเราเอขับเขาไปเที่ยวไหน ขับรถขับราไปส่งเป็นแท็กซี่หรืออะไรก็แล้วแต่ เราไปกลับไปกลับเนี่ยคนมันเยอะยังไงเราก็มีรายได้เยอะ ไม่ใช่ว่าเราจะเรียกคนนี้ให้เยอะแล้ว แล้วเราจะอยู่บ้านหรือนะคะ ถ้าเราขยันน่ะทุกๆเนี่ยออกไปอย่างนี้เดี๋ยวคนนั้นก็เหมาเดี๋ยวคนนี้ก็เหมาเดี๋ยวคนน้นก็จ้างเดี๋ยวคนนี้ก็จ้าง รายได้มันขึ้นมาเองค่ะในเมื่อถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆเนี่ย แต่ถ้าเราทำว่า เราไปโกงราคาเขาแล้วเมื่อเขารู้เขาพูดต่อๆกันมาเนี่ย ใครเขาจะอยากไปเที่ยว แทนที่เราจะมี รายได้เข้ามาในส่วนนั้น รายได้นั้นกลับหดหายไปเนี่ยคุณชอบกันหรืออย่างนั้นนะคะ ก็ฝากเนาะทุกคนนะคะที่เป็นคนไทยเนาะช่วยกันนะคะ ทำแต่สิ่งดีๆให้ประเทศเราดีกว่านะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี สายลุงป้าเนาะหากยังพอมีกำลังก็ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้านะคะ ที พี Skin บริษัทมนโอมนะคะ และก็บริษัทที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะมาดิพิษของคุณรัชนีรูทินเซตของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนวัดนะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะคะ ตามกำลังของเรานะคะ แต่อย่าทำให้เกินตัวนะคะ มันจะทำให้เราเป็นทุกข์หากไม่มีก็ช่วยกันดูคลิปของลุงพลป้าแตนโดยไม่ข้ามโฆษณาและก็ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ โดยไม่ข้ามโฆษณานะคะ เท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่เราจะส่งถึงกันแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างมีความสุข แล้วก็ไปที่หนแห่งใดก็ให้ไปกลับโดยปลอดภัยนะคะ ขับรถขับเรือก็ให้ปลอดภัยนะคะ ไปก็ปลอดภัยกลับก็ปลอดภัยนะคะ ก็ให้ทุกคนมีแต่ความสุข แล้วก็มีความสุขในครอบครัวของทุกๆคนด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ